สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ FC ก่อน วาเลน
ครับ
วันนี้วาเลนทำอะไร
ทำก่อช่าง
ทำก่อช่าง น้องเรนจะช่างอะไรเอ่ย
ช่างรถ
ช่างรถเหรอ ไหนรถอยู่ไหนรถอะ
อืม
เอารถมาโชว์หน่อย
ช่างทาง
รถอะไรนะลูก
รถเทนเดอร์
รถทันเดอร์มันเป็นอะไรรถทันเดอร์น่ะ
รถคันใหญ่
คันใหญ่เลยเหรอ
แม่มันไปมันเดี๋ยวมันจุดแบบนี้
หรอ
แล้วไป
มันรถทันเดอร์มันบรรทุกอะไรลูก
รถบรรทุก
มันทุกอะไรเอ่ย มันขนอะไรอะ
เอาขน รถมันขนอะไรอ่ะ แม่มันขนอะไรอ่ะ
อ้าวไม่รู้สิ
แม่มันขนอะไรไป
อันนั้นรถอะไรน่ะ
รถเทนเตอร์ อ๋อ
ในรถโฟล์คลิฟต์อยู่ไหน รถโฟล์คลิฟต์น้องอยู่ไหน
นี่
เอามาโชว์สิเอารถโฟล์คลิฟต์มาโชว์สิ
รถโฟล์คลิฟต์มา
เอามาโชว์ FC หน่อยไหนรถโฟล์คลิฟต์
แม่พ่อไหนอ่ะ
พ่อไปข้างนอกแล้ว